ควรฝึกให้ลูกรู้จักคำว่ารอคอยค่ะ ค่อยๆฝึกนะคะ เพราะว่าเวลาที่เขามีเหตุผลเขาจะรู้จักรอแหละ แต่ถ้าเขามีอารมณ์ร่วมไปในนั้นด้วย มันจะทำให้เขารู้สึกว่าเขาเนี่ยต้องการมันเดี๋ยวนั้น เขายังไม่สามารถควบคุมได้ในทันทีหรอกค่ะ คนที่เปลี่ยนได้คนแรกก็คือตัวเรานี่แหละ สิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือทำให้เขารู้ค่ะว่าเขาต้องรอ ถ้าเขามีพฤติกรรมต่อต้านหรือมีการกรี๊ดกรีดร้องสะท้อนอารมณ์ลูกไปเลยค่ะว่าหนูต้องการที่จะให้แม่หันมาดูหนูใช่ไหม แต่ถ้าหนูกรี๊ดอยู่อย่างเงี้ยค่ะ แม่ต้องให้หนูสงบสติอารมณ์ก่อนนะคะ แล้วครูแม่จอยก็เอาน้องนะคะไปแยกอยู่อีกห้องหนึ่งเพื่อให้เขาได้สงบสติอารมณ์ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ปล่อยให้เขาได้เข้าใจอารมณ์ตัวเอง เราเคยพูดแล้วค่ะว่าทำร้ายตัวเองไม่ได้โวยวายไม่ได้ คือน้องรู้น้องเข้าใจค่ะ แต่มันต้องค่อยๆปรับไปแล้วก็ค่อยเปลี่ยนนะคะ แล้วคุณแม่ล่ะคะ คุณแม่ก็มีอารมณ์หวีด
เนี่ยหนูก็อย่างเงี้ย หนูก็รู้ว่าแม่ไม่สบายใช่ไหมตั้งแต่เมื่อวานใช่ไหมคะ แล้วตอนนี้แม่อุ้มอยู่ไหม
มีมีวีนขึ้น อ่า อันนี้เราต้องยอมรับก่อนเนาะ เวลาที่เรายอมรับปุ๊บอะมันจะทำให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้น และพอลูกมีสติต้องบอกลูกเลยค่ะว่า เห็นไหมคะ การกรีดร้องไม่ได้ทำให้เราได้ทุกอย่าง
แม่รู้สิ่งที่หนูต้องการนะลูก แต่เราต้องเคลียร์กันก่อนไงคะจะบอกเหตุผลทุกอย่างหนู แต่แม่รอหนูโอเคก่อนไง
แล้วเขาก็จะเรียนรู้กับพฤติกรรมของเขาว่าเฮ้ยทำแบบนี้ไม่ได้ เด็กเก่งค่ะ เด็กฉลาดค่ะ และรู้อะไรคือสิ่งที่ได้ อะไรคือที่ทำไปแล้ว แล้วไม่ได้ ดังนั้นนะคะ ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดูนะ อย่าเพิ่งท้อค่ะ ค่อยๆฝึกกันไป ครูแม่จอยเป็นกำลังใจให้ และครูแม่จอยเองก็ค่อยๆฝึกไปเช่นกัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ